นี่เด็กๆกำลังกินข้าวกันนะครับทุกคน วิธี การสอนของนี่ถ้าใครยืนได้กิน
Stand up ถ้าใครยืนได้กิน stand up
อืม
ลูกเจ้ามันมีไม้เดียวลูกเจ้าสองตัวเนี่ยนะ
เอออีกตัวหนึ่งไม่ให้กินตัวหนึ่งมันไม่เคยกินอาหารคนท้องเสีย
อืม
ให้กินแค่นี้วันเคยกินอยู่เนาะ
อืม
ปีโป้เนี่ยยืนได้ แต่ถ้าอยากให้มีอ้วนยืนมันต้องเอาแบบเหมือนสลิงฉีดยาใช่ไหมเอานมใส่แล้วก็
อืมอืม
ทำแบบนี้เขาก็จะยืน
อืม
แล้วก็สอนสอนลูกจะเด้อ
มันจะ มันจะยืนได้ยังไง
ยืน
หนักพุง
อืมมัน
ตัวนั้นเหรอ
ฮะ
ยืนได้เหรอ
เนี่ย
อ่า น้องโคกเจ้าไหม
เฮ้ย
อืม
เสียงอะไรอ่ะ
เอออยู่ร่วมกันหาดไร้
เตียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
หาดกันแล้วล่ะว่า
ฮะ
สวัสดีค่ะ
เคซี่เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอันอหย่างบุ
เสียงหรือ
อหย่างบุรู้อ่ะ stand up
ยังไงมันยืนได้แล้วเห็นไหม
อ้วนมันยืนได้ stand up
เออ เก่งเด้อ
ไหนมันฝึกยืนมันอยู่
stand up
เออ ต้องเอาไปอบรมกับเคซี่สักเดือนมั้งลูกก้อยเนี่ย
อืม
พี่ชีวิตกลับมาบ่ละ
ฮะ
stop
เออ
hello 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 stand up people stand up people stand up
เออ
stop hello hello hello
จะกินจะกิน
hello อ่ะ people stand up
เออ
เขาก็ต้องกินข้าวแบบนี้นะ
อืม
อ้วนจะเดี๋ยวตะกัด
เออ
ต้องยืนให้ถึงได้กิน
อืม ถ้าไม่ยืนไม่ได้กินนะคะ
อืม
ไม่ต้องใส่ข้าวเหนียวเยอะเพราะว่ามันจะอืด
อืม
แต่ตามเยอะๆโอ้ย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 หมูอ้วนโอ้ย
จะแย่งกัน
โอ้ย
นั่งลงพี่โป้พี่โป้ลงไปข้างล่างอืมอันนี้อ้วน stand up
โอ้โอ้ อ้วน อ้วนบอกเมื่อไหร่จะได้กินสักที
อืม อืม
อ้วนอย่าพึ่งอ่ะพี่โป้อ้วน stand up อ้วน stand up
อืมไอ้โหข้าวเหนียวหกข้าวเหนียวหกข้าวเหนียวหก
อ่ะอ้วนอ่ะข้าวเหนียวหก
เออ
อืมป้อนปันคนอ่ะ
จากมือแม่ต้องป้อนปันคนนั่นสิล่ะ
ปันปันลูก
ทานลูกจ้ะ
เหมือนค่อยกินลูกค่อยกินกล้วยเด้อเออลูกค่อยกินกล้วย
อืม
อันนี้มันชอบข้าวโพด
ไอ้ตัวใหม่
มีอ้วนนี่
อืม
ไอ้โค้กอะชอบกินกล้วย
คือ
เห็นกล้วยสั่นเป็นลิงเลยอะ
ฮัลโหล
เออ
อันนี้มันชอบกินอ่าข้าวโพด
อ๋อ
อืม
ข้าวโพดต้ม
เออไอ้นั่นชอบกินกล้วย จะดื้อเหมือนลิงอะไม่รู้ตอนเนี้ยยังเรียบร้อยอยู่เคซี่เลย
ไม่หรอกนางนางไม่ดื้อโคกไม่ดื้อหรอก
ฮะ
อืม
เจ้าไว้ใจมันได้เหรอหมาเนี่ยฮะ
ใจได้ โคกไม่ดื้อนางนางดูหล่อนางห่วงความหล่ออยู่นางหล่อนี่นางไม่ดื้อนะโคกน่ะนาง
อืม
หล่อ
จะนางจะน่ารักนางหล่อดิ
มันติดคอแล้วลูกค่อยๆกิน
เออกัดมือฉันพี่โป้ stand up
แล้วเจ้าตื่นมาเฮ็ดอย่างแต่เช้า
ฮะ
ฮะ
อ้าวเขาก็ตื่นมา
เจ้าได้ยินเสียงอะไรไหมนอนเมื่อคืนเนี่ย
ยินเสียงแต่ลูกเจ้านั่นแหละ
อืม
มันขึ้นไปเขาจะขึ้นไปตบอยู่
บุ่มบั่มบุ่มบั่ม
มันจะมันจะวิ่งอะไรกระดอกกระแด่ลูกเจ้าเออ
ตึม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 เนี่ย
มันค่อยมาเงียบตอนตีสี่นี่ลูกเจ้ามันเหนื่อยไหม
เออมันเหนื่อย
อืม
เออมันเหนื่อยไหมมันเพิ่งจะมาเงียบตอนตีสี่นี่เด็ก
หมดฤทธิ์ อืม
ค่อยตื่นแล้วค่อยตื่นเช้าทุกวันนะแต่ว่าค่อยยังไม่ลุกเฉยๆค่อยกลัวเขาก็ปวดเยี่ยวเขาไม่กล้าออกมาเลยเมื่อคืน
โอ้
อืมง่ายเหมือนกัน
ย เยี่ยวใส่กระโปรงไอ้เบียร์เลย
อืม
เหนื่อยไหมบอกว่าเวียก็ตดปูดเต็ดปัดโอ๊ย
เฮ้ย
ได้ตัว
บ่ได้มี
เดี๋ยว เจ้าตดพูดตดปาด
บ่ได้มี
โอ้ได้ดี
นอนหลับสบายเลย
เออ
เสียงจากข้างบนนั่นแหละ
อะไรก้อยบ่ได้ตดชอบไหมน่ารักจังเลย
บัวมันไปรวมโตอยู่เทิงๆหมดนะเด็กน้อยนี่
อืมเอามันไปรวมกันเลย
เอาไป
อืม
ไอ้นี่สู้ได้
สู้ได้
ไอ้อ้วนเนี่ย
โกกิ โกกิโดนปราบแล้วนะ
มา
โดนมีดปาบ
แม่มปราบแล้วนะ
โดนหมูอ้วน
มันใหญ่ขึ้นเด้
อืมไงขึ้นนะ
ปราบ
จะให้หนูอาบน้ำให้โกกิอันให้โกกิไหมนี่
โอ้ โห อาบอาบแต่ยังบ่อาบตอนนี้เด้อ
อืม
สายๆหน่อย
เวลาอาบน้ำมันต้องเอามาตากแดด
อืม
ต่อสายยางมาเลย
ฮะแต่ยังมี
บ่ต่อกับใส่ซ้ำก็ได้ เอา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 มาตากแดดไว้
อืม
เอามาใส่อ่างดีไหม
สมมุติว่าแดดอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เอาอ่างมาใส่อาบน้ำ
พี่กซี่พี่นัทก็รอกินอยู่นะ
ไม่เบียร์ควายบ่แม่นหมาควายบ่แม่น
เออ
แล้วก็มานั่งเหมือนเอ่อ
หมา
เออ
รอกิน
ก็บ่แม่น
นี่ก็ว่าพี่ก็รอกินเหมือนกันไหม
อืม
ใช่เราบ่แม่นหมา
ส่วน อืมบ่ <coughs> พอแล้ว พอคนสิกินแบบนี้ กินหลายมันบ่ดี
มันเปลือง
เปลือง
ฮัลโหลฮัลโหล
ให้มันกินไปเถอะเคซี่มันยังไม่อิ่มเลยลูก โอ้ยมันมีตั้งหลายไม้ เออ เจ้าจะหัวเฮ็ดหยางค่อย
อ้าว
ค่อยก็ซื้อมาตั้งบักหลายแม่
stand up
เอาเอาไว้กินตอนนี้ตอนเที่ยง
เออมันกิน มีหนุนเอื้อยก็ซื้อมา
เขาให้ลูกเขา เคยให้ลูกให้ลูกเขากินแบบอ่าอันนั้นดิ
อืม
มาคนกินด้วยกันค่ะ
อืม
อืม
อืมข้าไปให้พี่นัทบอกไม่ให้กินอีกเลย
อืมให้มันกินไป
ไม่ต้องมาหาไม่ให้กินหรอก
ให้มัน
ท้องหล่อนเสีย
ให้มันชิมสักหน่อยไม่ได้หรอ
อืมเอาไปให้มัน
เออ ให้มันหน่อยนี่
อืม
เพื่อเห่าเมื่อกี้อะใช้ลูกอะอยู่ใช้ล่ะ
อืม เปิดประตูเลยในรถเนี่ย
สต๊อปสต๊อปมาลูกอะ
แบบนี้
อืม
มาโอ้ยนี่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 มันหนีค่อยนี่สิ
ครับเธอ
มันยาก
เอาเถอะ
ยังก็ตั้งชื่อพับเพอมันเพ้อ
บ่รู้
เฮ้ยรถนางรถนางนี่รถขนหมาโดยเฉพาะ
อืมลูกด้วย
เห็นทิชชู่ไหมน่ะ มันย่องทิชชู่ค่อยแล้วน่ะ
เรียบร้อยไปแล้ว
อืม
ย่องไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วพี่มีรถพี่ก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ฮะ
พี่ก็จะเอามาด้วยนี่แหละ
ใช่ รถค่อยก็รถมีขนหมาเดี๋ยว
อืม
ก่อนจะไปไหนต้องไปซื้อคอกให้อีกอันเดียว
อืม
อันเดียวไม่ได้หรอกแตก
ถ้ากันยำเนี่ยสุเอ้ย เอา
อืม เห็นไหมอยู่กับหมานี่ก็มีความสุขเลยเคซี่
อืม
ไม่ต้องคิดอะไรมาก เนาะ
อืม
บ่
บอกยังฮะจะบอกยัง
ผู้ชายคนนั้นไปไหนเมื่อคืนนี้ไม่ได้บอกกันลากันเลย ค่อยสร้างภาพเลยเมื่อคืน
ลีอา
เออ รู้อยู่
เออ มีสร้างภาพด้วยเหรอ
มี
นี่
สร้างภาพ ถ้าไม่สร้างภาพเสร็จค่อยแล้วนี่
อันนี้ไม่สร้างภาพเลย FC
พ่อแล้วเนี่ย
เสื้อตัวเนี้ยมันคิดได้ไงเนี่ย
เอาพี่ไผ่เนี่ย
อืม
โอ้ย
ไผ่ล่วงเนาะ
ไผ่ฮะ
เอาอ้าปาก
อืม
อ้าปาก
บอบอบอ
อิ่มแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วมันกินมันยังไม่อิ่มกันแล้ว
อืม
นั่นปั๊บ
ให้กินได้หลาย
ไปได้เลยนะ
อืม
Stand up อืมเดี๋ยววิธีการให้มันยืน เออเอออีอ้วนเออกัดแม่
บ่ปล่อยเลยซะ
มาเป็นตับดิ
อืม
เอาแม่ไปล้างมือพ่อแล้วดูนี่กัดกู
อืม เร็วกิน โอ้พู้นน่ะพู้นน่ะบุ่มบั่มบุ่มบั่มแล้วหิว
สอง
ขึ้น อ่า Stand up Stand up ยืน Stand up
โอ้ยพอได้ยินบ้าน
แน่
หมูสอง
ร้อย อิ่มแล้วทุกคนลูกๆ
แล้วรู้ไหมกว่าค่อยจะตอบได้มีแต่คนมาจอบเอาหมดเลยน่ะ
มาเร็ว แล้วไปล้างจานเด้อ
เออ
เออค่ะ
เก็บไปเด้อของน่ะข้อยว่าข้อยเก็บไปเด้อทางนี้ข้อยเก็บเรียบร้อยเบิดเด้
รู้แล้วค่อยสิทำกับข้าวทำ
เหลือเจ้าล้างเด้อ
ค่อยสิทำไอ้นั่น ต้มจืด
ล้างจานเด้อ
นู่นเพื่อน
บ่อันนั้นแขกเขาอันนั้น
นู่น
นัดล้างจานเลย
น่ะ
ค่อยล้างไปแล้วของค่อยในครัว
บ่
ของค่อยในครัวค่อยล้าง
เออข้อยล้างข้อยเก็บของเด้อทางนี้เด้อเมื่อคืนนี้
เออเดี๋ยวล้างเองแหละ
โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่อยค่อยจะล้างทำไมผัวค่อยมี
โอ้ย
พูดพูดพูด
ผัวค่อยหน้าที่ล้างจาน
อีกโดน อีกโดน อีกโดน
ฮะ
แล้วนี่ใส่ผัว
นู่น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 
อ้าว
นู่น
ลูกๆ พร้อมหรือยัง เห็นไหมเนี่ย เขามาส่องแนมแล้วเนี่ย โอเคทุกคน
พี่พ่ออ้วนจัดการเลย
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ